สวัสดีครับ อันนี้เป็นเหรียญสร้างบารมีนะครับ เหรียญรุ่นสองอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญที่พร้อมใช้งานนะครับ เลี่ยมทองคำแท้นะครับ ตีพับหลังนะฮะ แกะลายนะฮะ ทองคำทำมา แปดพันห้าร้อย นะครับ ไม่เกี่ยวกับตัวเหรียญนะฮะ อันนี้คือมูลค่าของทองคำณเวลานี้นะครับ วันที่ สิบสอง สิงหาคมนะฮะ ทองคำบาทละประมาณ ห้าหมื่น ตอนนี้นะครับ ซึ่งก็แพงมากนะครับ ในราคานี้ก็จะขายยกรวมทองนี่ ผมเปิดราคา สองหมื่นแปดพัน นะครับ เหรียญนี้นะฮะ อืมเหรียญรุ่นสองหลวงปู่ศิลามี ห้าร้อย เหรียญนะครับ ไม่ได้หาง่ายนะครับ หายากมากนะฮะเหรียญที่แล้วที่เราขายไปในคลิปนี้เราขาย สองหมื่นห้าพัน เป็นพระเปล่าๆนะครับ ไม่เกี่ยวกับทองคำ แต่เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยสมบูรณ์นะครับ แต่ว่าเนื่องจากช่วงนี้นะฮะ ถ้าเกิดยังอยู่ก็จะขายราคานี้แหละครับรุ่นสองนะฮะ หลวงปู่ศิลา ด้านหลังเป็นยันสิบสองตำนานนะครับ เหรียญแท้หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ หูเหรียญตั้งนะครับ แล้วก็เส้นพื้นเหรียญชัดเจนมาก จุดใจตั้งจะมีบริเวณพื้นผิวเหรียญนี่แหละฮะ แล้วก็บ่าเหรียญนะครับ ความเรียบร้อยของบ่าเหรียญเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ ถ้าบ่าเหรียญขาดหรือมีตำหนิเนี่ยเก๊แล้วนะครับ เพราะว่า ห้าร้อยเหรียญไม่พิมพ์ใช้น้อยนะฮะ คมทุกเหรียญโค้ดนะครับ เป็นโค้ดตอกนะครับ ตอกลงลึกนะฮะ เป็นโค้ดนะยุคต้นๆนะครับ รุ่นสองนะครับ ปัจจุบันพระเครื่องของหลวงปู่ศิลานะครับ วัตถุมงคลหลวงปู่ศิลาเนี่ยมีจำนวนมากกว่า สามร้อย รุ่นนะฮะ แต่อันนี้คือรุ่นสองนะฮะ รุ่นที่ทรงมูลค่าจริงๆนะฮะ วัดพระธาตุประทับเนี่ยก็จะทำตั้งแต่รุ่นหนึ่งถึงรุ่นเก้านะครับ แต่ละรุ่นก็เข้มข้นนะครับ เรื่องราคานะฮะ ราคาแล้วก็พุทธคุณนั่นแหละฮะส่วนพระยุคกลางก็จะเป็นสวนสงฆ์แกเปะนะฮะ แล้วก็ธรรมอุทยานนะครับ สามวัดนี้นะฮะ ช่วงนี้ก็ ถูกพูดถึงมากนะครับ เนื่องจากมีการ รบกันที่ชายแดนนะครับ แล้วก็มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นกับ คนที่ใช้วัตถุมงคลหลวงปู่ศิลา หลวงปู่ศิลานี่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อทองมานะครับ คือสารตั้งต้นก็เป็นสายเหนียว แต่ มามีชื่อเสียง ที่เหรียญเหนือดวงนะฮะ แล้วก็เหรียญยุคต้นนี่เขา เขาเล่นกันในพื้นที่มาตั้งแต่ก่อนที่จะดังนะครับ พระที่ชมอยู่นี้เป็นพระแท้นะฮะ แล้วก็สามารถนำไปพิสูจน์ได้บน บนพันทิปงามวงศ์วาน บนพื้นที่ซื้อขายหลักๆนะครับ ถ้าเก๊นี่เราคืนเต็มนะฮะ แถมเงินให้ด้วยนะฮะ เหรียญรุ่นสองปู่ศิลา เนื้อทองฝาบาท เลี่ยมทองคำแท้นะครับ สามกรัม